สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ลุงมีไอเดียง่ายๆนะคะสำหรับคนชอบปลูกผักทานเองนะคะ ผักปลอดสารค่ะ ส่วนมากค่ะ เวลาเราปลูกผักเนี่ย เราจะท้อตรงที่มันชอบมีศัตรูพืชนะคะ พวกหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆ มากัดกินใบผักของเรา แล้วก็หอยทากนี่ตัวสำคัญเลยนะคะ ซึ่งทำให้เราแบบว่าถอดใจเนาะไม่อยากที่จะปลูกผัก วันนี้ลุงมีไอเดียง่ายๆเลยค่ะนี่ค่ะ ท่อ PVC ค่ะแล้วก็ทำเป็นโครงนะคะ แล้วก็เรามายึดน็อตค่ะ เข้ากับกระถางของเรานะคะ กระถางพลาสติกค่ะ ยึดน็อตเลย ทั้งเป็นเสาค่ะ4เสา แล้วเราก็เอาผ้ามุ้งค่ะ ผ้าตะข่ายนะคะ ตะข่ายตาถี่ๆเลยก็ได้ค่ะ อย่างในคลิปนี้ต้องใช้ผ้าแก้วนะคะ เพราะว่ามดแมลงตัวเล็กไม่สามารถเข้าได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้หนีบผ้าเลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แบบว่าแบบง่ายมากบ้านๆมากเลย แค่นี้ค่ะ เราก็มีผักปลอดสารกินโดยที่ไม่ต้องห่วงศัตรูพืชเลยนะคะ ถ้ายังไงฝากติดตามรับไอเดียใหม่ๆ